สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสู่ทุกคนนะคะพบกับช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้องสาวบ้านฮีก็ได้มาสามเขาเลยพี่น้องค่ะสามเขาพี่น้องเอ้ยให้เนี่ยจะเป็นปวดเป็นโพกค่ะ ได้ตามแบบหลายพี่น้องให้ค่ะ มุนทน ให้มีประมาณสองไร่ได้อยู่พี่น้องสาวบ้านฮีสามเขาเลยพี่น้องมาเนี่ยค่ะมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกช่องนะพี่น้องมาเด้อมาสามเขาค่ะเขาสิบหาพี่น้องเอ้ยข้าวสิบห้านี่ค่ะฝีมือนางเองค่ะสามวันแล้วที่พี่น้องมาเด้อไผสิมาสามต่อยค่ะมาสามเขาเด้อพี่น้องเอ้ยสามเขาสามเขาค่ะใครเนี่ยพี่น้องเอ้ยช่วงบ่ายๆมานี่เที่ยงมานี่กะครึ้มแน่ค่ะเมื่อเช้านี้ก็อยากแดดแน่เนาะพี่น้องยามมื้อเช้าค่ะคันแดดลงแต่เช้าก็ไคอยู่ค่ะยามมื้อเช้าเพิ่นติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะพี่น้องก็ทันได้มาค่ะช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลซ้ำข้าวค่ะซ้ำข้าวเสร็จแล้วก็สิได้ออกขายของเด้อพี่น้องค่ะนี่ค่ะข้าวสิบห้าพี่น้องแจ้งจางป้างค่ะวันนี้บรรยากาศดีขนาดที่พี่น้องสามเขาก็ดีอยู่ค่ะอย่าฝ่าห้ามเด้อคืมแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ขอสักก่อนค่ะมื้อแลงจึงตกเนาะค่ะเพิ่นสิตกค่ะเป็นจังไดพี่น้องข้าวน้ำสามปลาบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อของสาวบ้านฮีนี่พี่น้องเอ้ยสามเลยค่ะนี่ซุมนี้สามเบิดพี่น้องนี่แม่นเบิดเบิ่งเลยค่ะนี่สามเบิดค่ะให้นี่เมื่อวานนี้ก็สามเด้อพี่น้องสามได้สี่ห้าให้แล้วค่ะก็เหลืออีกสี่หาให้พี่น้องมองละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะสามมือละเล็กละน้อยเจ้าบ่เมื่อยแห้งเนาะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวบ้านฮีแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยค่ะนี่พี่น้องลกเอาหญ้าออกก่อนค่ะหญ้าอันอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นหญ้าสโนพี่น้องหลายหลายค่ะหญ้าสโนก็ได้มาสามเขาสามน้ำแล้วช่วงนี้ไผก็ได้หน้าเวียกค่ะช่วงนี้เฮ็ดก็หยุดซะก่อนค่ะบ่ทันได้ไปเก็บเฮ็ดก็บ่ออกดอกพี่น้องสาวบ้านฮีก็ว่าสิฟ้าวสามเขานี่นะคะก็สิได้ไปเก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดมาไว้ถ้ากินจักหน่อยก็ได้ออกขายของก็สิบ่มีเวลาไปค่ะสาวบ้านฮีก็ได้ภารกิจก็หลายหลายเด้อพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะจักสิเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ค่ะ ค่ะ อยู่ข้างทางเด้อพี่น้อง นาก็ได้ค่ะ คนก็ผ่านทางดีดีค่ะ ไผมาก็เอิ้นใส่ทักทายสาวบ้านฮี เจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น สาวบ้านฮีก็ว่าสามเขาจะมาดูแท้เพิ่นว่าเพิ่นว่าพี่น้อง จักดูแนวใดเนาะค่ะ คันบ่ดูก็บ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ ก็ยามได้ผลผลิตมาเฮาก็เป็นที่น่าพอใจเนาะค่ะ ถ้าเฮาได้เฮ็ดแบบเต็มที่เนาะพี่น้อง แม่นว่าสิอั่นนาหว่านหรือนาดำก็ คันนาหว่านก็เฮาก็ถ้าเฮาสามแนวจั่งซี้พี่น้องมันก็คือดำเด้ค่ะ นี่ก็งามอยู่พี่น้องข้าวปีนี้ค่ะก็เป็นที่น่าภูมิใจอยู่ คาดว่าสิได้ผลผลิตหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยล้าช่วงนี้พี่น้อง ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปปานใดค่ะ ก็พยายามลงมื้อละคลิปนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวบ้านฮีเด้อค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เด้อพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง อยู่ทุ่งทางนอกพี่น้องมื้อนี้มาสามข้าวทุ่งนอกค่ะ ทุ่งในก็สิเป็นมื้ออื่น สาวบ้านฮีก็จั่งสิได้เข้าไปข้างในเนาะค่ะ ท้องฟ้าสดใสบรรยากาศดีๆค่ะ เขาเจ้าก็พากันมาตัดหญ้าตัดยุงให้ควายเด้อพี่น้อง สาวบ้านฮีก็ให้สามีเนาะค่ะ ไปทำหน้าที่ตัดหญ้าให้ควายเนาะ ตัวสาวบ้านฮีเองก็ขอตัวมาเฮ็ดเวียก ก็ให้เพิ่นไปทำหน้าที่ดูแลควายเนาะพี่น้องค่ะ สาวบ้านฮีก็นี่ล่ะหน้าที่รับผิดชอบค่ะเฮ็ดซอยกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เพิ่นก็ขอตัวไปแล้วก่อนสามีก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะก็ฝากไว้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะถ้าจังพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ